อ่ะสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง อ่ะพี่น้องไอ้คลิปนี้ก็คือเก่าพี่น้อง อืม คือเก่าป่าข้าวเหมือนเดิม อืม ไอ้ คลิปนี้นี่พี่น้อง เหมือนเดิมจะมาพูดเรื่องไอ้ใส่ปุ๋ยรับรวง ก็พอดีว่ามีไอ้ ไอ้ท่านผู้ชมทางบ้านเพิ่น ไอ้คอมเมนต์เข้ามาเพิ่นบอกว่าไอ้ พี่เพิ่นว่าไอ้ <coughs> โอ้ย <coughs> โอ้ยขอโทษพี่น้อง มัน มันไอ้บรรยากาศเช้าๆพี่น้องเอ้ย เสียงก็บ่ค่อยดีปานใดเสียงเป็นแหบๆแห้งๆเนาะ มันบ่ได้ถอนบ่วะ <laughs> เออ ถ้าได้สักกักนี่คือสิดีเนาะ เออ ก็ไอ้เพิ่นถามเข้ามาเพิ่นบอกว่าไอ้พี่ผมจะใส่ปุ๋ยรับรวงนี่ ไอ้ผมจะใส่สูตร สิบห้า สิบห้า สิบห้านะ ดีไหมเพิ่นว่า เออ ผมก็สิตอบว่าดีพี่น้อง ดี ถ้าคุณมีเงินซื้อใส่ อืม เพราะอิหยังคือว่าจั่งซี้ <laughs> ก็เพราะว่าปุ๋ยสูตร สิบห้า สิบห้า นี่มันแพงพี่น้อง อืม มันแพง กะ ถึงว่านี่แหละ คือปุ๋ยเนี่ยพี่น้อง ขอให้มี เอ็น พี เค อืม เพราะว่าแร่ธาตุ เอ็น พี เค มันสำคัญหมดแหละ อืม <coughs> แต่ก็อยากให้ข้อคิดพี่น้อง ในการเลือกใช้ปุ๋ยนี่ ช่วงที่ข้าวรับรวงนี่นะ อืม คือช่วงที่ข้าวรับรวงนี่ มันต้องการอะไรล่ะช่วงนี้ ข้าวรับรวงนี่ มันต้องการไนโตรเจนพี่น้อง ต้องการไนโตรเจนเพื่ออะไร เพื่อที่ว่าจะมาสร้างไอ้ <coughs> สร้างใบสร้างลำต้น ทำใบให้มันเขียวนั่นแหละพี่น้อง อืม แต่พี่น้อง แต่ปุ๋ยสูตร สิบห้า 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 นี่ มันเสมอกันหมดเลยนะ ไนโตรเจนก็มีแค่ สิบห้า เอง ไอ้ตัวกลางก็ สิบห้า ไอ้ตัวหลังก็ สิบห้า อืม ไอ้ตัว ตัวแรกคือ สิบห้า คือไนโตรเจนแม่นบ่ มันคือ จะช่วยในการสร้างใบสร้างลำต้น ส่วนไอ้ตัวที่สองก็ สิบห้า อีก ไอ้ตัวที่สองคืออะไร คือฟอสฟอรัส ฟอสฟอรัสนี่ มันสร้างราก ผมว่า ไอ้ฟอสฟอรัสเนี่ยมัน มันน่าจะลดกว่านี้นะ เออ มันน่าจะลดลงกว่านี้ อันนี้มันให้มา สิบห้า เลย ผมว่ามันเกินไป เออ มันมากไปหน่อย ส่วนไอ้ตัวท้ายนี่พี่น้อง ตัวท้ายคือโพแทสเซียมนี่ <coughs> สิบห้า เหมือนกันแม่นบ่ ผมก็ว่า กลัวมันนำไปใช้ไม่หมด อืม กลัวมันเอาไปใช้ไม่หมด ผมว่าสักน่าจะสักสิบนี่น่าจะพอดีนะ เออ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่าสูตร สิบห้า สิบห้า นี่สำหรับผมนะ สำหรับผมนี่คิดว่า มันยังไม่เหมาะเท่าไหร่พี่น้อง มันยังไม่เหมาะเท่าไหร่ เออ แต่ถ้าใครจะซื้อมาใช้ก็ ผมแนะนำว่าอยากให้ผสมไอ้ยูเรียไปอีกหน่อยนึง อืม ผสมยูเรียอีกหน่อยนึง เพราะว่าไอ้ตัวสิบห้าหน้านี่มันน้อยไปพี่น้อง มันน้อยไป เออ อยากให้ผสมยูเรีย อืม คืออีกอันนึงนะพี่น้อง ที่ผมบอกว่าปุ๋ยไอ้ ไอ้สูตร สิบห้า สิบห้า นี่มันแพงนี่ ก็มันแพงอะไรพี่น้อง คือมันแพงปุ๊บ แถมสูตรมันยังไม่ ไม่ค่อยได้อีกนะพี่น้อง อืม สูตรมันยังไม่ค่อยลงตัวอีกนะ แถมยังแพงอีก เพราะฉะนั้นนี่พี่น้อง เราจะซื้อปุ๋ยมาใช้นี่ เราต้องดูความคุ้มค่าด้วยเด้พี่น้อง บ่แม่นว่าเขาพูดตามๆกันมาบอกว่าเอาสิบห้านี้ดี สิบห้านี้ดี ใส่สิบห้า สิบห้านี้มันดี มันข้าวเม็ดใหญ่รวงใหญ่ พี่น้องต้องดูความคุ้มทุนความคุ้มค่าด้วยเด้พี่น้อง เออ บ่แม่นได้ข้าวเยอะแต่ลงทุนสูงนี่ มันก็ไม่คุ้มเด้พี่น้อง เออ แต่ถ้าเราลงทุนน้อย ได้ข้าวน้อย แต่ว่าได้กำไร เออ พี่น้องสิเอาหยัง ระหว่างลงทุนน้อยได้ข้าวน้อย แต่ได้กำไรกับลงทุนเยอะได้ข้าวเยอะ แต่ขาดทุนอย่างเงี้ย เออ พี่น้องต้องคิดจุดนี้ด้วยเด้ อืม <coughs> บ่แม่นว่าเขาประโคมเขาพูดต่อๆกันมาบอกว่า โอ้ ใส่สิบห้ามันได้ข้าวเยอะ พี่น้องก็ต้องเบิ่งทุนนะพี่น้องดูต้นทุนของเราด้วย <coughs> อืม บ่แม่นว่า ไอ้ แต่ส่วนมากนะพี่น้อง ไอ้สูตร สิบห้า สิบห้า นี่ผมเห็นใส่นี่ผมเห็นแต่ไอ้รุ่นทำนารุ่นเก่าๆอ่ะพี่น้อง รุ่นเก่าๆ รุ่นเก่าๆอ่ะ ส่วนมากเขาสิใส่ แต่ยุคใหม่นี่บ่ค่อยเห็น อืม คน คนทำนาแบบวัยรุ่นวัยรุ่นอ่ะ เหมือนผมอ่ะ ผมก็ไม่ใส่นะ สิบห้า สิบห้า นี่พี่น้อง ผมบ่ใส่ ผมใส่สูตรอื่น เพราะว่ามันต้นทุน ต้นทุนอ่ะ มัน มันสูงพี่น้อง แล้วก็ปุ๋ยไอ้บางตัว เช่นไอ้ ไอ้ฟอสฟอรัสกับโพแทสเซียมเนี่ย ตัวกลางกับตัวท้ายเนี่ยมัน ไอ้ตัวกลาง โดยเฉพาะตัวกลางนี่มันเยอะไป ไอ้สิบห้าเนี่ย เออ มันเยอะไป เออ ผมก็เลยว่า เอ๊ะ มันดูแล้วมันเหมือนมันไม่คุ้มค่านะพี่น้อง เพราะว่านี่พี่น้อง เราจะใส่ปุ๋ยช่วงรับรวง เราต้องดูความต้องการของต้นข้าวนะพี่น้อง ว่าช่วงนี้มันต้องการอะไรพี่น้อง อืม ช่วงนี้มันต้องการใบ ต้องการลำต้น เพื่อที่จะสังเคราะห์แสงมันวะ เพราะฉะนั้นเราต้องบำรุงใบให้มันเขียว ให้มันใหญ่ อืม เพราะฉะนั้นนี่ไนโตรเจนนี่ ต้อง ต้อง ต้องเยอะหน่อยสักหน่อยนึง เออ แต่อันนี้มันให้มาสิบห้าแม่นบ่ เออ ก็อย่างว่าแหละพี่น้อง เปรียบเทียบนะพี่น้อง เปรียบเทียบนะ เหมือนคนนี่แหละ เหมือนสมัยเด็กตอนมันยังไม่โตใช่ไหมตอนตอนเรายังไม่โตใช่ไหมเราอยากกินขนมอ่ะเราอยากกินขนมแม่นบ่ แต่พอโตมาปุ๊บเราก็ไม่อยากกินขนมแล้วแม่นบ่ เราอยากกินอย่างอื่น เอออยากกินลาบกินก้อยไปแม่นบ่ แต่พอเราแก่ตัวไปปุ๊บเนี่ย ลาบก้อยพวกเนื้อนี่เราก็เคี้ยวไม่ได้ทีนี้มันก็กินยากแล้วแม่นบ่มันกินยากพอคนแก่ๆมาปุ๊บแกกินได้แต่พวกปลาหรือว่าข้าวต้มอะไรพวกเนี้ยแม่นบ่อาหารอ่อนๆต้นข้าวก็เหมือนกันพี่น้อง เราพยายามสังเกตว่าเนี่ยอายุข้าวเท่านี้เท่านี้มันต้องการแร่ธาตุตัวไหนพี่น้องเออช่วงเวลาของมันน่ะ บ่แม่นว่า มันแนวใดไม่ว่าอายุช่วงไหนก็อัดแต่ปุ๋ยแบบเดิมอัดแต่ปุ๋ยแบบเดิม เบิ่งความสำคัญของมันพี่น้อง <coughs> อืมดูช่วงเวลาของมันว่า เหมือนช่วงรับท้องช่วงเนี้ย มันต้องการตัวไหนมากที่สุด อืม แม่นบ่ พี่น้องก็เอาไปพิจารณาดูพี่น้องสำคัญที่สุดเหมือนที่ผมบอกเมื่อกี้แหละคือความคุ้มค่าความคุ้มทุนที่เราลงทุนไปพี่น้อง อืม ว่ามันคุ้มค่าไหม เออถ้าทำนาขาดทุนเหมือนที่ผมบอกคลิปก่อนหน้านี้ถ้าทำนาแล้วขาดทุน ไม่ต้องทำพี่น้อง เพราะฉะนั้นนี่ทำนาเราจะต้องได้กำไร เออลงทุนน้อยได้กำไรเยอะ เออแม่นบ่เพราะเราทำนาน่ะปีละครั้งนะพี่น้องทำนาน่ะปีละครั้งเด้ เออเพราะฉะนั้นนี่ ไม่ถ้ามันขาดทุนปุ๊บนะโอ้ยห้าหกเจ็ดเดือนทำนาตั้งแต่เมษาพฤษภามิถุนากว่าจะได้เกี่ยวพฤศจิกาโอ้โหทำนามาทั้งปีหนึ่งขาดทุนอย่างเงี้ยมัน โอ้ยมันหมดกำลังใจพี่น้องเออทำนาลงทุนระยะแบบระยะเป็นปีแบบนี้นะพี่น้อง เราก็ต้องทำให้มันได้กำไรเด้พี่น้องอืมต้องดูแลต้องคิดคำนวณดีๆค่าไถค่าหว่านค่าปุ๋ยค่าเกี่ยวเนี่ยคำนวณมาออกมาพี่น้อง เออ เพราะฉะนั้นดูความคุ้มค่าเป็นหลักพี่น้อง แต่ถ้าใคร <coughs> แต่ถ้าใครคิดว่ามันคุ้มค่าก็ ก็ใส่ได้พี่น้องไม่เป็นไรไอ้สูตรสิบห้าสิบห้านะเออถ้าพี่น้องคิดว่ามันคุ้มค่านะ เออก็ใส่ได้พี่น้องผมไม่ได้ห้ามว่าไม่ให้ใส่หรือว่า ยังไงคือใส่ได้ เออแต่อยากให้ดูความคุ้มค่าและความต้องการของต้นข้าว เออและกำลังทุนทรัพย์ของตัวเองอ่ะ เออก็เอ้าคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากพี่น้อง ฝากไว้ให้คิดแล้วกันเออ โอเคพี่น้องไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมคลิปนี้ก็สวัสดีครับ